สวัสดีครับ กลับมาพบกับการติวกระดานสีชมพูกันอีกครั้งหนึ่งครับ อย่างที่ทุกคนทราบ หากหลายๆคนได้ติดตามครูมานานก็จะพบว่ากระดานสีชมพูเนี้ย ครูเอาไว้ปรับพื้นฐานให้ทุกคน ก็แปลว่า หากนักเรียนดูที่กระดานสีชมพูนั่นหมายถึงว่าการติวพื้นฐาน ซึ่งครูก็ไม่ได้ติวมั่วๆ ครูติวพื้นฐานทุกๆอย่างเพื่อใช้ในการสอบกพ.ครับ พื้นฐานอะไรที่ไม่ได้จำเป็นกับการสอบกพ.ครูก็จะไม่เอามาสอนครับนักเรียนเพราะว่าเสียเวลา เวลาเรามีกันน้อยถูกไหมครับ ดังนั้นครูพยายามโฟกัสเฉพาะสิ่งที่จะสอบครับ ส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมครูได้แนะนำหนังสือนักเรียนไปแล้ว ก็หวังว่าคง ไปอ่านตามที่ครูบอกนะครับ ส่วนใครไม่มีเวลาอ่านมากมายก็ติดตามคลิปวิดีโอครูได้ เนื่องจากกพ.เลื่อนสอบไปอีก ครูก็ค่อนข้างมีเวลาในการติวนักเรียนให้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ มาอีกหัวข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวข้อที่หลายๆคน อาจจะทำได้ หรือบางคนอาจจะลืมไปแล้วครับนักเรียน หัวข้อนี้เป็นหัวข้อสำคัญก็คือค.ร.น.ครับ อย่างที่ทุกคนทราบครับ การบวกลบเศษส่วน ซึ่งจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน ต้องอาศัยค.ร.น.การแก้สมการที่มีส่วนเศษส่วนนะครับ ก็ต้องอาศัยค.ร.น.ดังนั้นหากเราหาค.ร.น.ไม่เป็นหรือหาค.ร.น.ได้ช้า นักเรียนจะแก้สมการหรือบวกลบเศษส่วนไม่ได้ครับ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการสอนค.ร.น.วันนี้ จริงๆครูก็สอนห.ร.ม.ด้วยนั่นแหละครับนักเรียน แต่จริงๆห.ร.ม.ไม่ค่อยได้ใช้มากในกพ.สักเท่าไหร่ แต่ครูจะสอนทั้งสองอัน แต่อันเนื่องมาจากว่าห.ร.ม.มันใช้น้อยกว่า ครูจะเริ่มสอนที่ค.ร.น.ก่อน จริงๆหลักการหาคล้ายกันครับนักเรียน แต่ครูพยายามแบ่งเป็นคลิปๆไป เพราะว่าอัดทีเดียวมันก็ลำบากนิดนึงครับนักเรียนในการ Export ในการอัปโหลดลง YouTube อะครับนักเรียน ดังนั้นครูขออนุญาตอัดเป็น part ๆแล้วกันนะครับ มา part ที่ 16 เนี่ยครับเป็นค.ร.น.ไปเริ่มกันเลยครับนักเรียน ก่อนที่จะเรียนสิ่งใดควรรู้ว่าเอาไปใช้อะไรถูกไหมครับ ประโยชน์ของค.ร.น.ครับครูสรุปมาให้สั้นๆตามนี้ แน่นอนครับ ประโยชน์ของค.ร.น.ใช้ในการหาผลบวก ก็คือใช้ในการบวกลบ ที่เป็นเศษส่วน เศษส่วนจะบวกลบกันไม่ได้หากค.ร.น.ไม่เท่ากัน ดังนั้นเมื่อค.ร.น.ไม่เท่ากันต้องทำค.ร.น.ให้เท่ากันก่อนจึงจะบวกลบได้ นั่นคือหลักการของค.ร.น.สำหรับคูณหารเศษส่วนไม่เกี่ยวกับค.ร.น.โอเคนะครับ ดังนั้นค.ร.น.มีผลทำให้ส่วนเท่ากัน เมื่อส่วนเท่ากันก็สามารถบวกและลบได้นั่นเอง หลักการมีแค่นี้ อีกอันหนึ่งค.ร.น.ใช้ในการคำนวณสมการครับ ก็คือสมการที่มันเป็นเศษส่วนนะครับ อย่างที่นักเรียนเรียนสมการครูมาแล้ว ใครยังไม่ดูกลับไปดูนะครับ สมการส่วนใหญ่เป็นเศษส่วนก็จะใช้การคำนวณโดยอาศัยค.ร.น.เช่นกันครับ หากเป็นสมการที่เป็นการคูณการหารอาจจะไม่ต้องใช้ค.ร.น.แต่สมการที่เป็นการบวกการลบที่เป็นเศษส่วนอาศัยค.ร.น.ดังนั้นค.ร.น.จึงมีความจำเป็นตรงนี้ครับ ครูคงไม่ต้องบอกว่าค.ร.น.คือคูณร่วมน้อยถูกไหมครับ ทุกคนทราบอยู่แล้วเนี่ย แต่ครูบอกว่านี่คือการหาค.ร.น.นั่นเอง ไปกันเลยครับแน่นอนครับนักเรียนครูเป็นครูอะครับก็ต้องสอนทฤษฎีการสอนที่ถูกต้องแต่ว่าครูจะสอนทฤษฎีลัดๆด้วยครับจริงๆการลัดมันไม่จำเป็นหรอกนักเรียนแต่ว่าประเด็นก็ให้นักเรียนรู้ไว้ อันดับแรกมาเรียนทฤษฎีที่ถูกต้องก่อน ก่อนจะไปหาค.ร.น.นักเรียนต้องรู้จักจำนวนเฉพาะก่อนครับ จำนวนเฉพาะคืออะไรนักเรียนจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่ มีตัวหาร ที่เป็นบวกอยู่2ตัวคือ1กับตัวมันเอง ยังงงอยู่ใช่ไหมครับคำพูดดูงง พูดง่ายๆคือจำนวนเฉพาะอะครับนักเรียนก็คือ มีเลข1 1ตัว กับตัวมันเอง อีกตัวหนึ่ง รวมเป็น2ตัวที่จะหารมันได้ ดังนั้นจำนวนเฉพาะแปลว่าจำนวนที่มี1กับตัวมันเองหารมันได้เท่านั้นถ้าเกินนี้จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะครูอธิบายให้เห็นภาพ นักเรียนเห็นในกรอบที่ครูหามาให้นี้หรือเปล่าครับอันนี้คือกรอบร้อยจำนวนเฉพาะแรก ซึ่งร้อยตัวเลขแรก จำนวนนับร้อยเลขแรกที่มีจำนวนเฉพาะ อยู่ในนั้นนักเรียนสังเกตสีเขียวครับสีเขียวคืออะไร เลข2เลข3เลข5เลข7เลข11อะไรพวกนี้สีเขียวนะสีเขียวนั่นคือจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะแปลว่ามี1กับตัวมันเองหารได้เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นเลข2ใครหาร2ได้บ้างก็คือ1 1หาร2ได้แล้วก็ตัวมันเอง2หาร2ได้2ถูกหาร1ได้2ถูก1หารได้2ถูก2หารได้แค่นี้เห็นภาพไหมครับดังนั้น2เป็นจำนวนเฉพาะไง ทุกคนเคยเรียนมานานเหมือนกันครับประถมนี่แหละครับเรียนจำนวนเฉพาะเนี่ยเราไม่ได้เรียนมัธยมประถมก็มี3เนี่ย3ก็มี1กับ3ที่หารมันได้เห็นภาพไหมครับ5ก็มี1กับ5ที่หารมันได้ เนี่ยเลขจำนวนเฉพาะ มาดูจำนวนไม่เฉพาะบ้างครูเปลี่ยนสี เห็นเลข4ไหมครับ ใครหาร4ได้บ้างเพียบเลย1ก็หารได้2ก็หารได้4ก็หารได้ เนี่ย มันมากกว่า1ตัวก็คือมันมี1กับตัวมันเองแล้วมีตัวอื่นมาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้น4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเห็นภาพไหมครับเอาอีกไหมครับเลข6ทำไม6ถึงไม่ใช่ ครูมาลบตรงนี้แล้วกันนะครับ ทำไม6ถึงไม่ใช่6ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะว่า6อะครับมันมีเลขอะไรหารได้บ้าง1ก็หารมันได้2ก็หารมันได้3ก็หารมันได้6ก็หารมันได้ มันเกิน1ตัวเห็นไหมครับ ไม่ใช่สิต้องบอกว่ามันเกิน2ตัว ก็มี1กับตัวมันเอง ดันมีเลขแทรกอื่นด้วยดังนั้น6ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเห็นภาพไหมครับส่วน2เนี่ย2มีเฉพาะ1กับตัวมันเองดังนั้น2เป็นจำนวนเฉพาะ มาอีกอันหนึ่งหลายคนสงสัยครับยิ่งเรียนเรายิ่งสงสัยการสงสัยเป็นสิ่งที่ดีครับคือความรู้ ครู1ทำไมไม่ใช่จำนวนเฉพาะนักเรียนดูครูนะ ก็1อ่ะ มีเลข1ก็คือตัวมันเองเลย แล้วไม่มีเลขอื่น มันมีแค่เลขเดียวดังนั้น1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะจำนวนเฉพาะต้องประกอบด้วย2เลข ก็คือ1และตัวมันเองเห็นภาพไหมครับมาดูอีกตัวหนึ่ง เลข11แล้วกัน11เป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่า11ประกอบด้วย1และตัวมันเองตัวมันเองก็คือ11อย่างเงี้ยครับเป็นจำนวนเฉพาะก็คือมี2ตัว นับเต็มที่ได้แค่2แต่1เนี่ยมันนับได้ตัวเดียวดังนั้น1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ส่วน4เนี่ยนับได้3ตัวมันเกิน2ตัวก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ครูพูดสั้นๆหวังว่าทุกคนเข้าใจเนาะจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มี1กับตัวมันเองหารได้ ถ้ามีเกิน1กับตัวมันเองจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แล้วถ้ามี1ตัวเดียว1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะว่า1ก็มีแค่เลข1เห็นภาพนะครับ ก่อนจากครับลบอีกนิดนึง หยิบเลขมาอีก19เนาะ19เป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่ามี1กับ19เห็นภาพไหมครับ20 20ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะว่า20มี1โอ้มีเต็มไปหมดเลยมี2มี4มี5มี10มี20เต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับเรานึกขำๆมาครับเนี่ยมันมีหลายตัว ที่หาร20ได้ดังนั้น20ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเห็นภาพนะครับแต่19ใช่ แบบนี้ ส่วน1มันมีน้อยเกินไปมันมีแค่ตัวมันเอง ดังนั้น1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเช่นกัน โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงรู้จักจำนวนเฉพาะแล้ว จำนวนเฉพาะก็คือพวกนี้สีเขียวๆนะครับเนี่ยจำนวนเฉพาะ ก็คือมี1กับตัวมันเองที่หารได้ เราเอาจำนวนเฉพาะไปใช้อะไรเอาไปใช้ตรงนี้ครับการหาค.ร.น.นักเรียนต้องทราบว่าการหาค.ร.น.ด้วยวิธีการที่ถูก เราต้องใช้จำนวนเฉพาะนะครับเนี่ย เราต้องใช้จำนวนเฉพาะมาคิดหา ค.ร.น.ถึงจะเข้าหลักการที่ถูกต้องเดี๋ยวมาดูกัน ครูสรุปการหาค.ร.น.ด้วยวิธีการหารสั้นนะครับ จริงๆต้องบอกนักเรียนว่ามันมีอีกหลายวิธีเช่นแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบก็เป็นการหาค.ร.น.ได้วิธีหนึ่ง แต่ เราโตแล้วครับนักเรียนและเวลาการสอบกพ.มีจำกัดมามัวแยกตัวประกอบครูบอกนักเรียนเลยว่าช้ามากดังนั้นครูขอเสนอเพียงวิธีเดียววิธีนี้แหละดีที่สุดแล้วนักเรียนฝึกบ่อยๆสำหรับกพ.ไม่ต้องยูคลิดไม่ต้องอะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่ต้องไปหาวิธีสรรหาอะไรมากมายวิธีง่ายๆของการหาค.ร.น.ก็คือหารสั้น ครูแนะนำไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิดอะไรในหัวคิดสั้นๆว่าเอาวิธีเดียวนี่แหละหารสั้นเพราะว่าหารสั้นคือวิธีที่ perfect ที่สุดแล้วครับ ครูแนะนำวิธีนี้เลย ครูสรุปวิธีการหารสั้นมาให้นักเรียนแล้วครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่านเล่นๆก่อนข้อ1นำจำนวนที่ต้องการหาค.ร.น.มาเขียนเรียงกันเพื่อหารสั้น ข้อ2หาจำนวนเฉพาะเห็นไหมครับเราจึงต้องเรียนรู้จำนวนเฉพาะ หาจำนวนเฉพาะที่สามารถหารจำนวนทั้งหมดได้ลงตัว อันดับแรกนักเรียนต้องพยายามหารทั้งหมดนะครับให้ลงตัว แต่ถ้าหารไม่ได้ ถ้าหารทั้งหมดไม่ได้ ต้องได้อย่างน้อย2ตัว เห็นไหมครับ แต่น้อยกว่า2ตัวไม่ได้ ขั้นแรกเวลานักเรียนตั้งหาร นักเรียนต้องนึกว่าตัวเลขที่นักเรียนเลือกมาต้องหารได้ทั้งทุกตัวที่ให้มา แต่ถ้าหารไม่ได้ต้องนึกได้ว่าอย่างน้อยต้องหารได้2ตัว ถ้าน้อยกว่านี้ไม่เอา ทันครูนะครับ ต่อไปเมื่อนักเรียนหารก็ทำซ้ำเรื่อยๆ จนหารไม่ได้อีก จนกว่าจะหารไม่ได้อีก พอหารเสร็จทำอะไรไม่ได้แล้ว ค.ร.น.คือตัว L มาดูกันว่าตัว L คืออะไร หลายๆคนชอบคิดให้มันงงเนี่ยจริงๆครูสอนหลักการง่ายมาก ห.ร.ม.ตัว I ค.ร.น.ตัว L แต่มันมีข้อจำกัดนิดหน่อยเดี๋ยวมาฟังครูสอน โอเคนะครับ วันนี้ครูสอนค.ร.น.ก็ติดตามค.ร.น.ไปก่อน ไปดูกันเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวครูสอนให้ดูง่ายๆเลย จงหาค.ร.น.ของ 18 และ 24 นักเรียนก็ขั้นที่1นะ เอา 18 กับ 24 มาตั้งหารเรียงกัน เลขอะไรขึ้นก่อนก็ได้ 18 กับ 24 แล้วก็ตั้งหารสั้น ทุกคนทราบอยู่แล้วหารสั้นแบบนี้ คราวนี้นักเรียนก็ต้องเลือกเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารมัน เห็นเลข 8 กับเลข 4 เนี่ยมันเป็นเลขคู่จำนวนเฉพาะที่นักเรียนควรนึกเลยก็คือเลขอะไรครับ เรารู้อยู่แล้ว เลข 2 ไง 2 เป็นจำนวนเฉพาะ เห็นไหมครับ 2 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่ามี 2 กับ 1 เป็นตัวหารที่มันได้ ก็คือมี 1 กับตัวมันเองนั่นเอง ดังนั้นเราเลือกเลข 2 มา เพื่อจะหารแบบนี้ครับ 2 9 18 2 12 เป็น 24 เห็นภาพไหมครับ ต่อไปเลข 9 กับเลข 12 ตัวเลขที่หารมันได้ นักเรียนคิดว่าเลขอะไรครับ มันก็คือเลข 3 เพราะว่าเปลี่ยนสีหน่อยนึง เพราะว่าเลข 3 ก็คือจำนวนเฉพาะเหมือนกัน 3 มีแค่ 1 กับเลข 3 ที่หารมันได้ ดังนั้น 3 เป็นจำนวนเฉพาะเราเลือกเลข 3 มา เพราะว่า 3 สามารถหารได้ทั้ง 2 ตัว 3 3 9 3 4 12 ณ ตอนนี้นักเรียนตั้งหารเสร็จแล้ว เราก็ดูซิว่ามีเลขอะไรนะที่หาร 3 กับหาร 4 ได้พร้อมๆกันไหม อย่างน้อย 2 ตัว เพราะว่าหลักการค.ร.น.คืออย่างน้อย 2 ตัว ไม่ได้แล้ว แสดงว่าจบแล้ว เราก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้น ดังนั้น ค.ร.น.ของข้อนี้ก็คือตัว L ทุกคนดูครูนะ ทำไมเขาเรียกตัว L นี่คือหลักการสอนโดยปกติครับ ซึ่งทำให้ทุกคนทราบตัว L คืออย่างนี้ครับนักเรียนลองลากเส้นนี่ครับตัว L เห็นสีส้มครูไหมครับอันนั้นอะเรียกตัว L มันเป็นตัว L ไง L แบบนี้อย่างนี้ เราก็เอาตัว L มาก็มีเลข2เลข3เลข3แล้วก็เลข4ได้คำตอบแล้วครับ คูณกันให้หมด3คูณ3ได้9 9คูณ2ได้18 18คูณ4ได้72เราได้ค.ร.น.ออกมาแล้ว72เห็นภาพไหมครับ นี่คือวิธีการและหลักการหารค.ร.น.ที่ถูกต้อง หลักการหาค.ร.น.ที่ถูกต้อง ตรงเนี้ย ตัวที่เลือกมาเนี่ยครับเนี่ยตัวที่เลือกมาเนี่ย ต้องเป็นจำนวนเฉพาะ เห็นภาพไหมครับนี่คือหลักการ ที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ มาดูหลักการที่ ไม่ถูกตามทฤษฎีเป๊ะๆแต่คำตอบเท่ากันและใช้ได้ครับเนี่ย มาดูครูสอนนะครูเรียกมันว่าโกงแล้วกันครับสูตรโกงสมมุติ นักเรียนมีเลข18กับ24ณตอนนี้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นไม่สนใจทฤษฎีว่าจำนวนเฉพาะไม่สนใจทั้งนั้นมองว่านักเรียนเอาเลขอะไรก็ได้มาหาร18และ24ลงตัว ครูคิดในหัวเลยง่ายมากสมมุติเราท่องแม่สุคูณแม่น เลข6สิครับ ไม่ต้องเลย แล้วดูเลข6เลข6ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะเพราะเลข6มีเลข1เลข2เลข3เลข6หารมันลงตัวไม่ใช่จำนวนเฉพาะด้วยแต่หารได้6 3 18 6 4 24จบไวไหมครับเนี่ย เลข3กับเลข4ไม่มีใครหารมันได้อีกแล้วก็จบ แล้วค.ร.น.ก็คือตัว L L เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ L ก็เป็นตัว L เหมือนกันหากเรียนมองมันก็คือ L แบบนี้ไง แบบนี้ ก็คือแนวมุมฉากนะครับตัว L ดังนั้นค.ร.น.ของข้อนี้ ค.ร.น.ก็คือตัว L 6คูณ3คูณ4 4คูณ3ได้12 12 6ได้72ย้อนกลับไปดูเท่ากันไหมครับกับข้อเมื่อกี้นี้ อันนี้ได้72หาด้วยวิธีจำนวนเฉพาะ เห็นไหมครับอีกวิธีหนึ่ง ก็ได้72เท่ากัน72เท่ากันโดยที่ว่าตัวเนี้ย ที่เราเลือกเนี่ย อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ จะเฉพาะไม่เฉพาะก็ช่างขอแค่หารได้ก็ได้คำตอบ เหมือนกัน นักเรียนบอกอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงครูมันก็คงต่างตรงนี้ครับเนี่ยเห็นตรงนี้ไหม ถ้าเขียนเป็นเลขยกกำลังตรงนี้มันไม่สวย มันก็ต้องถูกปรับอยู่ดีเลขยกกำลังเห็นไหมครับ มันจะเขียนยังไงครับเนี่ยเห็นไหมครับ คือตรงเนี้ยได้ค.ร.น.มันใช่แต่เวลาเขียนเป็นเลขยกกำลังสมมติข้อสอบออกเป็นเลขยกกำลังมันทำไม่ได้มันต้องปรับอีกแต่ไปย้อนดูอันนี้ อันนี้มันสามารถเขียนเลขยกกำลังได้นะครับนักเรียนดูนะครับ ครูทำให้ดู 4เนี้ยสามารถกระจายเป็น2คูณ2ใช่ไหมครับแล้วนับเลข เลข2มี1มี2มี3มันก็คือ2กำลัง3เลข3มี2ตัว ก็คูณด้วย3กำลัง2นี่ครับ มีประโยชน์ตรงเนี้ย เราสามารถเขียนในเลขยกกำลังได้เพราะว่าในทฤษฎีของเด็กม.ต้นเด็กป.6 อะไรเงี้ยครับเวลาเขาตอบอ่ะบางทีเขาจะไม่เอาคำตอบนี้ไงนักเรียนดูครูนะ เขาจะไม่เอาคำตอบ นี้ครับเขาไม่เอา มันง่ายไปเขาจะเอาคำตอบนี้ ครูว่านักเรียนทราบ จะเอาคำตอบนี้ ดังนั้นวิธีใช้จำนวนเฉพาะก็จะได้เลขยกกำลังมาเลยในตัวไงครับแค่นั้นเอง แต่ถ้าใช้จำนวนเลขอื่นแบบนี้ นักเรียนก็ต้องไปคอยแตกครับแตกอะไรครับนักเรียนต้องแตกตัวนี้อีก ครูแตกให้ดู แตกเลขอะครับกระจายเลข6เกิดจาก3คูณ2 4เกิดจาก2คูณ2มานับเลข2ก็ได้2กำลัง3เลข3มีกี่ตัว2ตัวก็คูณด้วย3กำลัง2นี่ครับ3กำลัง2ได้9 2กำลัง3ได้8 9 8ถูกไหมครับ72เท่าเดิม ก็คือมันจะต้องมาเสียเวลานิดนึงเห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าเรียนถามครูว่าใช้วิธีไหนดีสุดถูกไหมครับก็ต้องบอกว่าวิธีข้างล่างของครูเร็วสุดถูกไหมครับวิธีนี้ดีสุดเลขอะไรก็ได้ แต่ว่า วิธีที่ถูกต้องตามทฤษฎีคือด้านบน ครับ ใช้เลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ หวังว่าครูอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับ2ตัว มาสรุปนิดนึง ครูครับ2ตัวคิดยังไง2ตัวเนี้ย หลักการคือ เวลานักเรียนหาค.ร.น.นักเรียนต้องหารได้ทั้งหมดทั้ง2ตัว ถ้าหารได้แค่ตัวเดียวหยุดเลยก็คือถึงตรงนี้แล้วหยุดเลย ตอบได้เลยเป็นตัว L โอเคนะครับ ไปดู3ตัวบ้าง3ตัวทำยังไงมาดู3ตัว สมมุติเป็น3ตัวครับ ใช้สีนิดนึง ถ้าเป็น3ตัวสมมุตินักเรียนมีเลข20ก็จะมาตั้ง30ก็จะมาตั้ง40จะมาตั้งเรียงแล้วก็หารด้วยหารสั้นครับ ใครหารสั้นไม่คล่องไปฝึกนะครับ นักเรียนก็มองเห็นเลขคู่ ตามทฤษฎีบทที่ถูกต้องต้องใช้จำนวนเฉพาะใช่ไหมครับเห็นเลขคู่ปุ๊บก็นึกถึงเลข2เอาแม่2 2 10เป็น20 2 15ถูกไหมครับ2 15เป็น30 2 20เป็น40 ต่อไปเห็น50 20นักเรียนรู้แล้วเลขอะไร ก็คราวนี้ก็แม่5ใช้แม่5ถูกแล้วเพราะว่า5ก็เป็นจำนวนเฉพาะมีแค่5กับตัวมันเอง มีแค่1กับตัวมันเองคือ5ที่หารได้ใช่ไหมครับเลข5เป็นจำนวนเฉพาะ2 10 5 3 15 5 4 20เป็นเลขนี้ ถูกไหมครับต่อมานักเรียนก็มอง ค.ร.น.มันใช้2ตัวได้ใช่ไหมครับ เลข2กับเลข4หารได้ต่อแต่เลขนี้หารไม่ได้ก็ไปต่อได้ แม่ที่เป็นจำนวนเฉพาะแม่2 2หาร2ได้1 3หารไม่ได้ดึงลงมานะครับแล้ว4ได้2เห็นภาพไหมครับ ค.ร.น.ต้องหารอย่างน้อยได้2ตัว ไม่มีเลขอะไรแล้วที่หาร3และ2พร้อมๆกันได้ดังนั้นก็จบครับ เลข1ไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยเสร็จแล้วตรงนี้ เห็นภาพไหมครับ ดังนั้นค.ร.น.คือเลขอะไรครับอ๋อ ก็คือเลขนี้ครับ ตัว L เห็นภาพไหมครับตัว L ค.ร.น.ของข้อนี้ก็คือ2คูณ5คูณ2 1ก็ไม่ต้องคูณก็ได้คูณ3คูณ2ได้คำตอบออกมาสวยๆครับ5 2 10 12 20 23 60 60คูณ2ได้120ครับ ได้ค.ร.น.ออกมา ตรงนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขที่เราเอามาหารตรงเนี้ยครับดูนะดูครูวงนะ เลข2เลข5เลข2เนี่ยครับ ทุกตัวล้วนเป็น จำนวนเฉพาะ เห็นภาพไหมครับ ถ้ามาเขียนเลขยกกำลังสวยๆตรงนี้2 2 2มี3ตัวก็เป็น2กำลัง3คูณ5มีตัวเดียวก็5 3มีตัวเดียวก็3เนี่ยครับ คือถ้าเป็นเด็กม.ต้นนะครับเรียนบางทีคุณครูไม่ได้ต้องการ120คุณครูไม่ต้องการตัวนี้คุณครูต้องการตัวนี้ครับด้านล่าง วิธีนี้ก็จะสำเร็จในครั้งเดียวเห็นภาพไหมครับแต่สำหรับกพ.ไม่เกี่ยวกับด้านล่างเนี่ยกพ.สนใจแค่นี้ เราหาค.ร.น.ได้ก็ไปต่อได้โอเคนะครับ ดังนั้นก็เกิดสูตรโกงขึ้นมาแบบนี้ จริงๆก็ไม่ถือว่าสูตรโกงหรอกเนี่ยมันเป็นสูตรที่ใช้ได้แหละครับ แต่มันจะไม่ได้เลขยกกำลังที่สวยงามแต่ได้ค.ร.น.ทันที ก็มี20ใช่ไหมครับ มี30และก็มี40ใช่ไหม ครูเห็นปุ๊บครูไม่คิดอะไรเลยลงท้ายด้วย10หมดเลยครูใช้แม่10หารเลย12 20 13 30 14 40เห็นภาพไหมครับ แม่10เลย10ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเห็นไหมครับก็ใช้ได้ต่อไป มี3ตัวเดียวที่หารไม่ได้มี2และ4ที่หารต่อได้ก็ไปต่อ ใช้แม่2 2 1 2ดึง3ลงมา2 2 4 2ตัวนี้ไม่มีอะไรหารได้พร้อมๆกันแล้วทั้ง2ตัวจบ ค.ร.น.คือตัว L ใช่ไหมครับตัว L ค.ร.น.คือตัว L นักเรียนดูนะครับดู L ครูนี่เขาเรียกตัว L ค.ร.น.คือตัว L ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ดังนั้นค.ร.น.คือ10คูณ2คูณ1คูณ3คูณ2 3 2 6 6 2 12 12คูณ10ได้120เห็นไหมครับคำตอบเท่ากันจากครับนักเรียนก่อนจากครูฝากนิดนึงครับหลายๆคนติดตามครูมานานด้วยความเป็นห่วงของครูนักเรียนอยู่ในกลุ่มเนี่ยนักเรียนมองไม่ค่อยเห็นครูหรอกบางทีครูโพสต์บ้างนักเรียนมองไม่เห็นกระดานเลื่อนบ้างอะไรมองไม่เห็นเลย นักเรียนต้องการไฟล์นักเรียนต้องการคลิปวิดีโอการสอนบางครั้งนักเรียนขี้เกียจดูครูบ่นในกลุ่ม นักเรียนก็สามารถ เข้าไปที่เพจได้ครับเพจนี้ดียังไงนักเรียนพิมพ์ตามนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย เพจนี้มีข้อดีตรงที่ว่า นักเรียน search เข้าไปนะครับแล้วจะเจอหน้าจอแบบเนี้ยครูเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เพจนี้ดีตรงที่ว่าในเพจครูจะไม่มีการพูดเล่นพูดล้อในเพจจะวางไฟล์วางคลิปติว วางไฟล์เตรียมสอบทั้งภาคกภาคขอไว้ให้นักเรียนนักเรียนเข้าไปที่เพจแล้วเลื่อนดูครับเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนักเรียนจะเห็นครูวางไฟล์ไว้อยากได้ไฟล์ไหนก็คลิกเข้าไปตรงในโพสต์นั้นนะครับและจะโหลดได้เลย โอเคนะครับหวังว่าทุกอย่างจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับครูทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันครับ โอเคนะครับไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ